ลูกนกไวท์เฟส พ่อพ่อแม่ ได้ป้อนอายุประมาณ ยี่สิบวัน ยี่สิบแปดวันครับ ออกมาสวยงามเลยครับ ลูกนก ป้อนได้ดีมากเลยครับ ก็ส่วนมากจะให้ข้าวโพด ข้าวโอ๊ต แล้วก็ อาหารสิบสามอย่างให้ ลูกนก ให้พ่อแม่นกเอาไปป้อนลูกนก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม อ่า ครับ อันนี้คือพ่อแม่นกนะครับ คอกนี้ให้ลูกเยอะมากครับ บางทีให้สี่ตัว สามตัว ถ้าร้อนๆหน่อยเหลือสองตัวครับ อันนี้เก่งมากเลยครับ พ่อแม่นก นี่ครับ ก็ส่วนมากจะมี ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตแล้วก็อาหารสิบสามอย่าง แล้วก็ข้าวโพด ที่จะไปป้อนลูกนกนะครับ อันนี้ป้อนเก่งมากเลยครับ ตัว ใหญ่มากเลยครับ อันนี้ ลูกนกหลังโควิดนะครับ อ่า ได้เอาลูกนกมาเลี้ยงไว้ประมาณแปดเดือน แล้วก็มาผสมพันธุ์กัน ออกลูกมา สวยงามครับ อันนี้ พ่อแม่นกครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ